<coughs> มาครับ วันนี้มาเล่นเกมกันนะ ในเซิร์ฟ Blockman เฮ้ย แลบโยอะไรมันนะ ฮัลโหลฮัลโหล มันคุยได้นะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์โหลด แอปนี้ไว้ ด้านล่างคลิป ซึ่งเป็นของ Minecraft นะ อะไรเนี่ยรีบดูก่อนหลบอะไรมันนะ มีคนกี่คน เดี๋ยวชวนเพื่อนแป๊บนะ เฮ้ย เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง <sighs> กำลังจะมา มาเป็นฮีโร่ชื่อมัน นี่อยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ไหน พี่ไม่ก่อน
คนเต็มยังล่ะ
ยัง
เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย
มีสองคนเอง
เต็มยัง
อยู่ ไหน
เต็มยังเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย
ยัง อยู่
เซิร์ฟมันเต็มกี่คนล่ะ
อยู่ไหน
เซิร์ฟมันเต็มกี่คน
มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ เอ้ย
ชวนหน่อยนะแป๊บนึงนะ
มันแป๊บนึงพี่หาไม่เจอมันอยู่ไหนอ่ะ ยี่คิมอย่าเพิ่งเอ โอ้ย โอ้มันไม่ตอบ ออกก่อน
มามาเล่นเซิร์ฟ เซิร์ฟนี่ป้าเซิร์ฟ เซิร์ฟคิมป้า
อยู่จุดเกิด อะอะไรเหรอ คิมเข้าไปแล้ว
มาเป็นฮีโร่กัน เข้าไปกันนะ มาเป็นฮีโร่กัน
เข้าไปแล้วแต่อะไรเนี่ย อ๋อ ข้อความยี่สิบ ไกลไหม
กำลังเข้าไปเล่นไม่ไปเล่นเหรอ อย่ามาเป็นฮีโร่กันที่เล่น
ขี้เกียจ
ที่เล่นเมื่อกี้เดี๋ยวหาหาที่ให้
อะไรวะ
โอ้วินพานะเป็นฮีโร่กันเข้าไปใหม่เดี๋ยวอันนี้ใหม่
ไม่พี่ไม่เล่น
แอดไอ
ไม่พี่ไม่เล่น สร้างอะไรก็ได้ปะ
อ้า
ใครใครชวน
คิมไม่ได้ชวน
อ๋อชวน
เน่
อะไร
กินเปล่า
กินอะไร
ยำ
ยำอะไร
อ่ะ stop ไว้ก่อนมายำ
ถามว่ายำอะไร
ยำ ยำ มาม่า
เดี๋ยวออกไปกิน
ใส่ผักบุ้งก่อน เดี๋ยวออก เดี๋ยว อย่าเดี๋ยวสิลูก
เดี๋ยวออกไปกิน เฮ้ย อ๋อ เราต้องรอแป๊บนึง โอ้ย เดี๋ยวเราตัดคลิปไปเลยไหม ไม่ต้องจะได้แล้ว โอ้ เดี๋ยวให้ลิงก์โหลดไว้ ใครอยากเล่น ให้ Ip ห้องผมไว้ด้วย เดี๋ยวผมให้
เอาไม่กินหมดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สร้างอะไรก็ได้นี่หว่า
แดงโดนไล่
ใครมันแอดวะ อ๋อ
กิน
ไม่เดี๋ยวไปกิน ไม่กิน โอ้
กินไอ้นี่ชอบไอ้นี่ชอบหกเออมันเป็นอะไรวะ
เดี๋ยวเราเอนชาร์จ ดาบแป๊บ
กิน เรียกบ่อยนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวแป๊บนึงนะ มากิน ข้าวเพิ่งเสร็จเฮ้ยไม่ได้กินข้าวดิกินยำมาม่าดิ มีกล่องข้าวอะไรอีกวะ เดี๋ยวรับเพชรก่อนแป๊บนึง โอ้ มา เสร็จแล้ว มาจด ไอ ดี ห้องผม เนี่ยข้างบนเนี่ย ไอ ดี เนี่ย อะไรวะ มาเล่นซ่อนแอบกันมา โอ้ อะไรติดฟันนะ
เวลาเตือน
ครบ แลบโย แลบโยอะไรมันวะ เอ้ย โอ้ย คิมเล่นกับพี่ไหม
เล่นอะไร
อะไรนะจำไม่ได้ เอ่อ อะไรนะ จำเอ้ย กด กดเข้าเลย อ่า ห้องอะไรนะพี่ลืมอะ
ชวนดิชวนดิ
ลืมอะ เอาปิดเซิร์ฟเวอร์เร็วจังอะ What the fuck ดุด อ๋อมาเล่นซ่อนแอบเขาปิดเซิร์ฟเวอร์แล้ว เฮ้ยไม่ต้องมาใกล้พี่เนี่ยไม่ร้อนเอ้ย เล่นไหมเล่นแล้ว
เอาสระว่ายน้ำดิ
เอา เออ มาปิดเซิร์ฟเวอร์
นี่ก็ เกมเล็กก็ได้
อ่ะ
เกมเล็กดิ
ไม่ เดี๋ยวพี่สร้างเซิร์ฟ คิมเข้ามานะ
อืมอืมอืม แอดมิน
เอ้ย ไปไกลดิ
โอ้ยแอดมินทำผม แอดมี่ทำผม
ใครเข้ามายังยังไม่มา ยังไม่มี เขาไม่ไม่เล่นเกมกันวะ ชวนให้หมดเว้ย อ๋อ ยังอยู่เหมือนเดิมไหม นี่ไงกล่องของคิม เครือข่ายมีปัญหา เข้าได้ปะหรือหลุด
ยังไม่ได้เข้าเลย ของอยู่ในตัวมันอะ ไม่เป็นไร
ใครเข้ามายังวะ ใคร ก็ มาสิ ไม่มีไม่มีใครเข้ามาเลยอะ ไม่ไม่มีใครเข้ามาเลย
ก็กำลังเข้าไป ในเซิร์ฟเคยหมด อ๋อเจ็บ
ส่งกับจุดเกิด โอ้ กำลังฆ่าตอนเช้า เอ้ย เอ้ย โอ้ย มาใคร ยังไม่ได้รัดเลย อืมอ๋อ มาของน้องแอดแบบแอดแบบเซิร์ฟเวอร์นะ ไม่ไม่มีใครเข้ามาเลยอะ
ดูในข้อความก่อนดิ ลองไปดูในข้อความดิ
ทำไม อะไรของมันวะ
เข้าไปในข้อความพิมพ์มา
เนี่ย เกม โอ้ย เดี๋ยวเราออกดีไหม เราใส่หน้ากากโอ้ยเมื่อวาน พี พี กับน้อง
อะไรหายหายอะไร
ไม่มีอะไรหายแต่ชุดเกาะเกือบพัง เฮ้ย
ชวนไปเข้าห้องหน่อย
ไม่
นี่ใช่ไหม
พี่เลิกเล่นแล้ว ทำ
ทำไม
ฟาร์มแรกของ มา
มามาเล่นกัน
อะไรเนี่ยกิมน้ำได้
มาเล่นกันมา
ไม่
ชวนหน่อย
โอ้
มันยังไม่เต็ม เลยเลย ชวนหน่อยสิ
ไม่ขี้เกียจชวน
น่าสนใจ
ไม่
เดี๋ยวหาเซิร์ฟเล่น
ไม่ ไปหาเองดิ
นะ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 
ออกไปไกลๆดิ มาเดี๋ยวพี่ชวน อ้าวไม่ไม่มีแป๊บนึง เตอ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  สิบเจ็ดวิ เชียพาย มันเล่นกันอยู่ เออ เดี๋ยวแค่นี้แหละ เดี๋ยว เล่นกันใหม่ ไป